กาย-ฮารุพาลูกๆทำบุญขึ้นบ้านใหม่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงน่าอยู่เวอร์ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคู่รักคนบันเทิงกายรัชนกและภรรยาฮารุสุประกอบกับการมีบ้านหลังใหญ่ไว้อยู่กับลูกๆทั้งสามคนน้องคิรินน้องไนร่าและน้องเอเดนและล่าสุดกาย-ฮารุพร้อมด้วยลูกๆและครอบครัวคนสนิทได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครั้งแรกพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่ไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่อยู่มาสี่ปีแล้วเพิ่งมีโอกาสได้ทำพวกเรารักบ้านนี้มากสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงอยากให้บ้านรักเราส่งเสริมเราให้อยู่แล้วขยันมีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แฮชแท็ก สามยอดกุมาร แฮชแท็ก กาย-ฮารุแฟมิลี่